ครับแต่ว่าล่าสุดไปแพ้เทพบุตรสิทธิอุบลหรือเจ้าพลังทิพย์ที่สนามมวยลุมพินีมาครับสำหรับฟอร์มของพลพลส่วนปลากัดนั้นชนะคะแนนอาวุธเล็กเกียรติเจริญชัยที่สนามมวยลุมพินีมาครับ และวันนี้เป็นครั้งแรกของทางด้าน ปลากัดปอพีนภัทรด้วยครับมวยจากเมืองดอกลำดวนจังหวัดศรีสะเกษ เป็นมวยใหญ่ครับคู่นี้หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ซุปเปอร์เฟเธอร์เวทครับเฟเธอร์เวทนะหนึ่งร้อยยี่สิบหกซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ ปลากัดครับยังเรียนอยู่ชั้น เป็นนักศึกษาปีสามของสถาบันพละศึกษาวิทยาเขต สมุทรสาครครับมีผู้ช่วยศาสตราจารย์อาคมบำรุงโลกครับ เป็นผู้ให้การสนับสนุน สถาบันพละศึกษาวิทยาเขต สมุทรสาครมีนักศึกษา ที่ชกมวยไปด้วยเรียนหนังสือไปด้วยครับเรียนฟรีครับที่นี่ครับมีหลายคนไม่ว่าจะเป็นเพชรอภิมลศรีไม่ว่าจะเป็นมาลัยเงินปอพีนภัทรหรือแม้กระทั่งคนนี้ครับปลากัดปอพีนภัทร เรียกว่ามีอนาคตแน่นอนครับ
นี่เป็นคู่เอกใหญ่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ประกัดกับพลพลส่วนอาทิตย์หน้าใหญ่กว่านี้อีกครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดศักดิ์ชัยน้อยอิมยูเดนกับเจนรงค์ต่อคำสิงห์
คู่นี้น่าสนใจอีกแล้วครับ
โอ้ ครับและปูนเสือแปดคนสุดท้ายนัดที่สองมาแล้วครับจะมีการตกรอบเกิดขึ้นและก็จะมีการเข้ารอบเกิดขึ้นด้วยครับ
กาก้า
สัปดาห์หน้าครับ
กาก้ามาแล้วปะทะคนเหนือดวงครับ
เออใครชนะเข้ารอบต่อไปก่อนเพื่อนเลยนะครับคู่นี้ฮะ
โอ้คู่นี้ ว่ากันว่าเป็นคู่วิกแตกเลยครับกาก้ากับเหนือเพชร
เพราะว่า ใครชนะคู่นี้จะเป็นการชนะครั้งที่สองครับชนะสองครั้งเข้ารอบต่อไปเลยครับ
โอ้ยเอาครับหมัดมาก่อนเลยครับพลพล
ดูนี่ก่อนครับดูนี่ก่อนก่อนจะเจอกาก้ากับคนเหนือดวงอาทิตย์หน้า คู่ฮอตฮิตของเจ็ดสีชั่วโมงนี้
ฝีมือเชิงชกก็อยู่ที่กางเกงสีแดงครับ ปลากัดมวยจากศรีสะเกษแต่ว่าเข่าแหลมๆขวางคำเสียบแทงก็ต้องกางเกงสีน้ำเงินครับจากชัยยาสุราษฎร์ธานี
ปลานี่ฟันต้องคมนะครับมันถึงจะกัดเข้า
เอาครับดูครับวันนี้อุ้ยศอกครับมาครับไม่ใช่มีแต่เข่าอย่างเดียวครับพลพล วันนี้มาทุกอย่างหมัดมีศอกมี
พลพลนี่ชื่อเดิมเขาคือจรวดทองสอสริญญาครับ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับหลายไฟแล้วครับ
สมัยน้ำหนักน้อยๆครับร้อยปอนด์นิดๆนี่ดังเลยครับจรวดทอง จรวดทางเรียบ
แต่ว่าแกโตไวจริงๆครับ
น้ำหนักขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสามสิบแล้วนะครับ
มวยเข่าครับค่อยๆอุ่นเครื่องไปทีละดอกสองดอกครับ
ไม่รู้ไม่ทราบว่าทรงผมตัดร้านไหนครับ เท่จริงๆ กัดกับพลพล ต่อยปั้งเข้าไปครับเฉียดเฉียดหมัดขวาของพลพลหรือจรวดทองเดินนะครับ เกือบโดนเบ้าตานะครับถ้าโดนเบ้าตาซ้ายนี่ยุ่งเลยนะครับ ปลากัดจะเหลือตาข้างเดียวครับ นี่เป็นยกแรกนะครับ ส่วนอาทิตย์ชื่อนักมวยครับฤทธิชัยมังกรทองกาก้ากับเหนือเพชรหรือคนเหนือดวงตะวันฉายกับชายล่าศักดิ์ชัยน้อยกับเจนรงค์ไม่มีที่อยู่แล้วครับสนามแน่แตกแน่ครับ
ครับ ก็ มีแตกแล้วครับ สัปดาห์หน้ามวยไทยเจ็ดสี พลาดชมไม่ได้ครับ สุดยอดจริงๆทุกคู่เลย ยกที่สองคู่เอกของเราสัปดาห์นี้ครับ ปลากัดแดงครับจากศรีสะเกษน้ำเงินพลพลจากสุราษฎร์ธานี
เอาครับวันนี้เกมเปิดก่อนเลยครับพลพล
จรวดทางเรียบครับฉายาเก่า สอกแววแหลมแหลมมาแล้วนะครับจรวดหัวแหลมนะครับ แหลมแค่ไหนต้องตามดู
มีศอกมีศอกมีหมัดมาแจมตลอดครับ มือตบกลับลง
โอ้ยหมัดโดนครับหมัดมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับสามสี่หมัด
อุ้ย สองหมัดสามสี่
โอ้มาเป็นชุด
อืม
ลองของ
นี่ต่อยแบบมันเขี้ยวเลยครับประกาศ
อาพลพลเขานายแน่มากครับกล้าลองของครับเอาคางไปรับหมัด
อุ้ยงัดของหนักๆของแรงๆครับเจอศอก
ดูครับโดนกันจับซ้ายเลย
ตอนนี้
แลกกัน
เจอโจทย์ยาก
อุ้ย
อ้า
เหมือนกัน
เอาครับ
วดีอีกคู่หนึ่งแล้ว
พลพล
ดีเหมือนกัน
ดีอีกหนึ่งคู่แล้วครับ
โอ้โหเอาขวานคนละด้ามมาใส่มาสับกันแล้วครับโอ้ย
อ่า
มาอีกแล้วครับอุ้ย
วันนี้เด็ดทุกคู่ครับ
เอาครับ ศอกกัดหมัดแล้วครับตอนนี้หมัดมาเอางัดศอกไป
เอา
เดี๋ยวมีแตก
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีหาม
เอาครับหมัดเขี้ยวแล้วครับงัดศอกไปอีกแล้ว
คนเปล
เอาแล้วครับ
ครับพลพลงัดศอกไปอีกที
คนเปลเตรียมหามเลย แพทย์สนาม
เกม
โอ้เมื่อไรจะแตกครับ
เตรียมพร้อมด้วย
เกมมันเขี้ยวเกิดขึ้นแล้ว
เอาครับนี่คือมวยไทยเจ็ดสีครับ
อ่ามันเขี้ยวบวกมันไส้ครับ สองอย่าง
งัดศอก
อ่า
หมัดมา
ยังไม่แตก หนังยังยังเหนียวอยู่ทั้งคู่ครับ
ช็อตเด็ดเจ็ดสีกำลังจะมา ช็อตเด็ดเจ็ดสีกำลังจะมาครับ
โอ้โห
นี่แค่ยกสองใช้ได้
ยกสองก็สับกันแล้วโอ้โหเลือด
ถือว่า
เลือดกลบปากแล้วครับปลากัด
โอ้ตอนนี้เลือดกลบปากจริงๆครับปลากัด
ส, สนองนโยบายสนามครับแบบนี้
บวมเป่งเลยครับ
เอาครับปลากัดครับ
โหนกแก้มโหนกแก้มด้าน
ตอนนี้ฟันจะ
เลือดใคร
ขวา
ยังไงครับ
เลือดใครครับ พลพลหรือใครครับ
โหนกแก้มด้านขวาของปลากัด
เอาครับเลือดของปลากัดครับโดนศอกเข้าไปครับตอนนี้ อมหมากไปแล้วครับนี่งัดศอกไปอีกแล้วครับแข้ง
โอ้โห
แดงแตกเลือดไปอยู่ที่น้ำเงิน
อุ้ยศอก โอ้วันนี้ครับมวยเข่าแต่ว่างัดศอกมาได้ผลครับ
อ้าว
ก็โดนทั้งคู่นะ
เลือดเต็มกลางอกเลยครับ
ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแลกกันปะทะกันอย่างนี้
ประกาศเลือดออกแล้วครับปากแตก โหนกแก้มด้านขวาเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็บวม
ปากแตกครับ
บวมเป่งเลยฮะโหนกแก้มด้านขวาของปลากัดด้วยพิษศอกของพลพล
โหนกแก้มบวม ยกนี้ ปากแตกจ้า จากอะไรตามดูครับ นี่ครับหักศอกพลพลหรือจรวดทางเรียบนะครับ หลังจากนั้นเกมเดือดบวกเลยครับ หักศอกระยะประชิด ดูเลยครับ super slow ตั้งศอกดันเข้าไปครับแหลมแหลมอัดเข้าไปก่อน ฮุกซ้ายแล้วต่อยไม่ถึงนะครับ นี่ครับ หักศอกซ้ายไม่ใส่นี่
ชมกันครับมุมแดง
อันตราย
จากดอกลำดวนงามครับศรีสะเกษปลากัดน้ำเงินสุราษฎร์ครับพระพล
มีบาดแผลที่ปากแล้วนะครับจากการโดนศอกสั้น ของพลพล โหนกแก้มขวาปูดขึ้นมา ยกที่สาม
โอ้โหเอาครับเตะขวาได้เน้นๆครับเตะด้วยแข้ง
เอาโหนกปิด
เสียงดังตุบเลยครับปลากัด
แขนขวาปิดจมูกครับตี
โอ้ ยกนี้ ยกนี้มาเปลี่ยนแผนแล้วครับปลากัด มาแล้วครับแข้งอีกแล้ว
ปลากัดไม่บวกหมัดบวกศอกแล้วก็ผันมาเล่นอาวุธยาวๆด้วยด้วยพลังแข้งนะ แล้วเข้าไปขวางค้ำเสียบแทง
โอ้ตอนนี้มาไล่แขนครับเตะครับเลี่ยงเข้าเจอซ้ายเต็มๆ อ่าขยับขยับมาอีกแล้ว เอาครับพลพล
ปลากัด
โอ้ยกนี้
เอาแขนรัดแล้วตีครับ
เปลี่ยนแผนแล้วครับ มาเจอมวยเข่าก็หนามยอกเอาหนามบ่ง อุ้ยมีศอกครับ
นี่ยังเป็นยกสามครับเหลืออีกสองยกครึ่ง
ขวางไว้ครับ
อุ้ยศอกครับระวังล่างเจอบน
ขวางโดนศอก
คอแทบหักนะครับศอกของปลากัด อัดไปที่ปากของพลพล ใครจะแตกอีกครับ มีโอกาสจะแตกอีกแผล
โอ้ยนี่ยกครับ
โอ้
มวยสูงสูงยาวๆยกถึงเลยครับ
ยกนี้มาดวลเข่ากันแล้ว
อ้าวมา อ้าวระวังระวังระวังครับเชือกระวังเชือก
นี่ เป็นการดวลเข่ากันแล้วยกนี้ เข่าใครจะแหลมเข่าใครจะหนัก และใครจะแทงได้แม่นกว่ากันครับ
เดินชนครับ ปลากัดเดินชน
โอ้
แลกเข่าโค้งมาจากข้างหลัง
แต่ว่าเข่าโค้งครับชึบเข้าไปครับเข่าซ้าย
อัดกันแล้ว อัดกันแล้วเข่ากับศอก
โอ้เข่า เข่าครับเข่าของพลพลสลับสลับ นี่เข่าโค้งเลย
อ่าครับยกนี้
กลางยกสามเดินดี
หลายอย่าง
ปลากัดเดินดีครับยกนี้ แต่เดินได้ขนาดไหนเชือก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 ปลายมือปลายมือไม่เอาเชือกไม่เอา
ปลากัดพยายามเปิดเกมทะเลาะแล้วก็ท้าดวลชนแรกตลอด วางวางซ้ายสวยครับพลพล
ต้องใส่กันแล้วครับ มันต้องใส่กันแล้วครับ ยก ผลงานครับ จับแล้วตีเข่าโค้งของพลพล จากกล้องมุมสูงครับที่หักศอกสั้นนะครับเข้าคางเลยครับ ก็ถือว่าเข้าขั้นสนุกถูกใจแล้วนะครับ ซุปเปอร์สโลครับหักศอกซ้าย ของพลพล ศอกขวาของปลากัด
แลกศอกแลกเข่ายกนี้แลกอะไร
น่าจะเป็นการดวลเข่ากันต่อแล้วครับปลากัดแดงน้ำเงินพลพลเสียบเข้าไป โอ้ยสับศอก
ระยะนี้มวยใช้ศอกได้ดีนะครับ มีทุกอาทิตย์ครับ
ก็เป็น
ใส่กันแล้ว
เป็นศิลปะมวยไทยนะครับ
แล้วที่มวยไทยเจ็ดสีอ้าวครับเพลงเข่าแลกกันอีกแล้วครับยกนี้
นัวเนีย ตีกันนัวเนียครับโอ้เลือด
แทงและขวาง
แตกอีกแผลแล้วครับหางคิ้วซ้ายปลากัดแตกอีกแล้ว
โอ้ดอกนี้ครับหนักแรงครับ ศอกขวาของพลพลแม่นจริงๆ
เลือดเต็มหน้าอกแล้วครับทั้งแผลเก่าและแผลใหม่
แต่ว่าด้วยหัวใจโอ้ย
โอ้ยมาครับ
ละเลงเลือดสู้แล้วครับปลากัด
อีกแผลหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ อย่างน้อยสองแล้วนะครับ โอ้เละเละครับ ปลากัดเละแล้วครับเลือด
เอาครับ
หน้าตา โอ้ใต้ตาขวา หางคิ้วซ้าย
โอ้นี่สามเลยครับ ปาก คิ้วซ้ายแล้วก็โหนกแก้มขวาอ้าว
เบ็ดเสร็จขณะนี้ สามแผล ยังไม่จบถึงยกห้าครับอาจจะมีสี่หรือห้าตามมา
แล้วมวยไทยเจ็ดสีคนที่แตกและทำให้แตกก็ได้ทั้งสองคนครับ
โอ้บวม หน้าบริเวณใบหน้าของปลากัดนี่เลอะเทอะเละเทะไปหมดเลยครับ
เอาครับ
โอ้โหศอกพลพล ถึงผู้บรรยายเลยครับเลือด โอ้สามแผลแล้วครับ
โอ้ทั้งหน้าผากก็บวมเป่งโหนกแก้มด้านขวาก็บวมเป่งปากกรบเลยครับเลือดกรบปากครับ
โหนกแก้ม
แล้ว
ปากคิ้วซ้าย
หางคิ้วหางคิ้วด้านซ้ายแตกด้วยครับ ดูว่าอ่าครับ
ทำงานยุติครับโอ้โห
ธน ธนวัฒน์วงศาสารเบรกเกมก่อนครับให้แพทย์สนามวินิจฉัยก่อน
หน้าผากปูดขึ้นมาด้วย
เออวินิจฉัยบาดแผลก่อนครับว่าเป็นยังไง
โอ้นี่ศอกเลยครับวันนี้ศอกของพลพล
แพทย์ แพทย์นี่ถือว่า แตกเยอะที่สุดครับ
โอ
ตั้ง้แต่เริ่มปีมกราคมห้าเก้ามา
นี่ครับ
หลายจุดเลยครับ
หมอวิชัยขึ้นไปแล้วแพทย์สนามไหวไหม
โอ้
ไหวไม่ไหว
ครับ
โอ
ครับ
นี่ครับ
้
ไหวครับ
วินิจฉัยเลยบอกชกได้ครับ
เอาครับยัง
ชกได้ปรีเข้าไปหาเลยปลากัด
โอ้เสียเลือดเสียแผล
อุ้ยเอาครับยังมาครับมาต่อ โอ้วันนี้ ปลากัดเจอหนักเลยครับ ศอกหลายครั้งครับเงาอีกครับมาอีกแล้วครับ
หน้าผากนั้นปูดเป็น มะนาวครึ่งลูกครับ
ดูครับ
ตาด้านขวาของปลากัดเนี่ยแทบจะปิดแล้ว
อุ้ยหมัดครับโดนหมัดโดนอ้าวครับอ้าวครับโดนแล้ว
ต่อไป เอาครับ
โอ้โห
โดนแล้วโดนแล้ว
เอา เอา
เอาแล้วครับ
โดนแล้วครับ
เอา
อ้าวโดน
โอ้
งัดศอกต่อยหมัดโดนอ้าวครับ
โอ้ยพลพล
โดนกอดไว้โอ้ โอ้ต้องกอดครับพลพล
โอ้ โอ้เพียบครับอาทิตย์นี้ดูเลยครับ แตกเละเลยครับประกาศสุดท้ายงัดหมัดใช้ครับนี่ครับหนึ่งต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยคา
โอ้โห
ต่อยหน้าต่อยคา ดูเลยครับ เม็ดสุดท้ายครับ โดนศอกนะครับนี่ศอกของพลพล ส่งแผลแตกอย่างน้อยสามแผล บินขึ้นไปตีครับ ตีนซ้ายโดนศอกดูเลยครับ สามแผลยังไม่ทราบกี่เข็มครับ ต่อยขวาดูเลยครับหน้าตา สามแผลเป็นอย่างน้อย
สุดท้ายครับ
ครับก็แตกมากก็แอนตาซินนะครับเข็มละห้าร้อยบาทเจ้าตำรับเจ้าประจำมาดูครับบนเวทียกนี้ยังมีเวลา
ยกที่ห้า
อะไรจะเกิดขึ้นครับยกสุดท้าย ประกาศยังต้องกัดต่อครับยังต้องกัดต่อ สู้ในตีในสู้กันแล้วครับ พลพลก็ซ้ายล็อกขวาตี
โอ้ เอาครับนี่กองเชียร์ของฝั่งมุมแดงครับ ชกแบบนี้ได้ใจโดนใจ
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ
โอ้ดูสิครับมวยไทยเจ็ดสี
วันนี้ปลากัด
นี่ฝีมือการจัดของโปรโมเตอร์ชูเกียรติเพชรครับโปรโมเตอร์ดีเด่นการกีฬาแห่งประเทศไทยสี่ปีติดต่อกันของช่องเจ็ดสีครับเอาครับดูครับ
ได้ใจ
คู่นี้จะเป็นยังไง
ได้ใจพี่ ถือว่าได้ใจพี่น้องแฟนมวยครับปลากัดไม่ว่าเขาจะแพ้หรือชนะวันนี้
เสียหลักครับ ไปเสียหลักครับ
หัวใจแกใหญ่กว่าตับจริงๆครับ
แบ่งน้ำหนักไม่ดีครับน้ำหนักไปอยู่ด้านหลังเลยเสียเสียรูปเสียทรงไป แต่ยังสู้อยู่นะครับ ยังสู้อยู่ครับ
โอ้ คู่นี้ครับ
นักมวยนี่
ต้องดูครับแม่ช่วงปลายยกที่แล้วครับหมัดของปลากัด
หัวใจนี่เป็น
ต้องเรียกว่าปลากัดนี่เป็นปลาชั้นดีจากศรีสะเกษนะครับปลาน้ำดี
ครับ หัวใจแกนี่สุดยอดแล้วครับ ยังเป็นนักศึกษาปีสามสถาบันพลศึกษาวิทยาเขตสมุทรสาครครับ อยู่ศรีสะเกษแต่ว่ามาเรียนอยู่สมุทรสาครครับ
ไม่ว่าจะแพ้ชนะอย่างไรครับได้ใจแฟนพันธุ์แท้ของเราแน่นอน
เอาครับเวลายังมีครับ ยังดูต่อขยับขยับขยับ
พลพลนั้นคุมเกมแล้วครับ
อุ้ยนี่ครับมาเต้ครับ
โดนอีกแล้วครับ
ไม่โดนครับ
ถือว่าเป็นทีเด็ดครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ ต้องต่อยเลยครับต่อยแบบปลายยกสี่ แต่ว่าจะได้ต่อยอีกนานเท่าไหร่ครับเวลานั้นเริ่มนับถอยหลัง
โอ้ลากไปตีครับลูกนี้
พลพลก็ไม่ค่อยให้ต่อยแล้วครับพอต่อยแกก็กอดคล้องเสียบเข่า โอ้ชื่นชมหัวใจทั้งคู่ครับ
ไม่ยอมแพ้จริงๆครับ ปลากัด
อุ้ยมาแล้วครับมาอีกแล้วครับชุดนี้แม่ต้องรีบกอดเลยครับพลพล
กันดีครับ
นี่ถ้าตาขวาแกไม่ปิดนี่แกจะต่อยแม่นกว่านี้ครับ
โอ้
นี่ปิดตาข้างหนึ่งนะยังต่อยแม่นนะ
ดูครับยังเดินอยู่นะครับหัวใจยังสู้อยู่
เอาครับ ดูครับอีต้องดูครับว่าชุดสุดท้ายจะมีหรือไม่มีครับปลากัด
แม่ จบแล้วนะครับพลพลเฉือนชนะคะแนนไปนะครับ รับรางวัลจาก